สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Been Channel นะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทเฮ้ยเราจะมา เล่นกิจกรรม ขุดแร่เซิร์ฟ colorPaly นะครับ ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่าน ชื่อคุณบาสนะครับ คุณบาสครับขอเสียงหน่อยครับโอ้โห
บ้านไหนวะ
คุณบาสครับ
ไอ้เหี้ย
มันเป็นไปได้ไงครับ
โอ้ยอย่างเยอะอ่ะสัส
พี่บาสมันเป็นไปได้ไงวะแอดแม่งโหดเนาะ แอดใจดีชิบหายเลย
ไม่โหดเท่ากู
แต่ถ้ามันนั่นได้อะถ้าขุดได้ protect อะจะใจดีมากกว่านี้
อะไรนะ
ถ้าขุดได้ protect อะ
โอ้ย ถ้าขุดได้เนี่ยดีเกิน มีแต่แล้วไม่มีหินเลยอะ
เออ ไม่เบื่อเลยแม่ง
ถ้าเป็นแบบนี้ตลอดเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยมีหินพี่มีหินอยู่นิดนึง
นิดเดียวเองอะ
ที่ผมขุดอะผมได้หินมาก้อนเดียวเองแล้วผมก็ทิ้งไปแล้วเมื่อกี้
ยังไม่ได้เลย
ผมขุดแต่มันบนผมไม่ขุดล่าง
กดไหนก็ได้ที่มีแร่ ร้อยพวกมึงลงมาด้านล่างด้านบนก็เสร็จกูดิ ตัดแบ่งหมดเลย
ผมขอปรับก่อนนะครับ ใกล้
ครับ
สวยงาม
ถ่ายเสร็จยังเนี่ย
กำลังถ่ายอยู่ครับ
ถ่ายอยู่เหรอ
ครับถ่าย
เอ้ยลืมแนะนำกูไปหรือเปล่า
ฮะ
ผักแอดตกบักแอมพิษอยู่ไหนวะ
แอด เซิร์ฟนี้ชื่อฟุกนะครับ <laughs> คนจะอ่านออกกัน โอ้โหข้างล่างไม่เหลือเลยอ่ะ
เพิ่งรู้เหรอ
รู้ตั้งนานแล้ว
ไอ้นี่นี่หาเรื่องชิบเป่งเฮ้ยมาฆ่าไอแอมพิษหน่อย
มันเสียงนี้โอ้โห ผมดูแล้วน่าจะไม่เหลือเพชรแล้วนะครับ อ๋อใครเล่น เล่นเหรอเล่นกันเหรอ
ทำไม มันไม่ตายวะบักไอแอมพิษ
ใครเล่น
ป่วย
ทับก๊อตก่อน PVP on มันต้องมีคนเล่นสักคน
โดนยิงตายซะมึง
อันนี้มันต้องมีคนเล่นสักคน
PVP เทชั่น เสียงที่อะไรก็ไม่รู้นี่กูจะตามมึงโอเย
โอ้ตอนนี้เขาเริ่มต่อแล้วนะครับต่อตัวขึ้นไปนะครับ เฮ้ยพี่ต่อตัวแล้วจะได้อะไรวะพี่ได้เพชรเหรอ
อู้โดน
อุ้ย ผมไม่ตาย โอ้โหมีคนสร้างป้อมรอไว้เลยครับ
อุ้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย
อย่างนี้มันต้องแกล้ง
โดนตายต่อ เฮ้ยมาช่วยกันหน่อยดิ
ว้ายตายกันตึมพี่ตายไหม
เฮ้ยพี่มาสู้กันอยู่เนี่ยสู้กับไอแอมพีทนี่แม่งมาหาเรื่อง ไปไหนแล้ววะ
นี่นะครับคุณบาสคุณบาสหายไปไหนครับ
โอ้ยมาช่วยกันหน่อย ไอแอมพีเตอร์
ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนครับ
เฮ้ย พี่มา โอ้ย นี่ นี่ ตาย ไอแอมพีนะเว้ย
ใครตายครับไหน
เฮ้ยเกือบ ยิงมันยิงมันยิงมัน
ผมไม่มีน้ำผมอยากได้น้ำ ตอนนี้เราจะมาถ่ายคลิปอะไรกันเนี่ย
ปิดโอ้หัวป่วย
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ